ในข้อ สิบสี่ นะครับเขาบอกว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มี บี ซี เท่ากับ สิบ นะครับ เอ่อ ข้อนี้เขาลืมบอกไปนิดนึงว่าด้านไหนเป็นฐานนะครับนะงั้นครูขอกำหนดว่า บี ซี เป็นด้านฐานนะครับ บี ซี เท่ากับ สิบ อันนี้เป็นด้านฐานนะครับ เป็นด้านฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะฉะนั้นเนี่ย อีกสองด้านก็ต้องเท่ากันนะครับ เป็นด้านประกอบมุมยอด บี ซี เป็นฐาน เพราะฉะนั้น เอ บี ก็เลยเท่ากับ เอ ซี เป็นด้านประกอบมุมยอดนะครับ โจทย์บอกว่า D เป็นจุดจุดหนึ่ง ที่อยู่บนด้าน เอ ซี ที่ทำให้ เอ่อ เอ ดี ต่อ ดี ซี เป็นสามต่อสอง เอ ดี เป็นสามส่วน ดี ซี เป็นสองส่วน โดยที่เส้น บี ดี เป็นเส้นแบ่งครึ่งมุมครับ ก็นึกถึงสมการเส้นแบ่งครึ่งมุมยอด ตอนนี้มุมยอดที่โดนแบ่งก็คือมุม B ครับ ดังนั้นเราก็เลยเขียนสมการได้ว่า บี เอ ด้านนี้ ถ้าเทียบกับด้านนี้ แขนสองแขนของมุมยอดเนี่ยนะ บี เอ เทียบกับ บี ซี เทียบกับ บี ซี ก็ต้องเท่ากับฐานของพวกมันมาเทียบกันนะครับ ฐานของตรง บี เอ ก็คือนี่ครับ เอ ดี ฐานของตรง บี ซี ก็คือ ซี ดี ซึ่งตอนนี้ สองอันนี้คือ สามส่วนกับสองส่วน สามส่วนสองนั่นเองนะครับ บี เอ เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ บี ซี เท่ากับสิบ เพราะฉะนั้น บี เอ ก็เลยเป็นสามส่วนสองคูณสิบได้สิบห้า บี เอ กับ เอ บี ก็เท่ากันนะครับ เอ บี เท่ากับ สิบห้า ซึ่ง เอ ซี ก็เท่ากับ เอ บี ก็เท่ากับ สิบห้า ด้วย เพราะฉะนั้นความยาวรอบลูก ก็คือ เอ บี บวก บี ซี ก็บวกกับ เอ ซี สิบห้า บวก สิบ บวก สิบห้า ก็ สี่สิบ นิ้ว เด็กๆงงตรงไหนหรือเปล่าครับ งงตอนที่ใช้สมการเส้นแบ่งครึ่งมุมยอดป่ะ ตอนนี้มุมที่ถูกแบ่งคือนี้ใช่ไหม งั้นเราก็เขียน แขนของมันนะครับ บี เอ เทียบกับ บี ซี เนี่ยครับ เขียนที่แขนของมันนะ ก็คือตรงสันแหละครับ ตัวที่เราเรียกว่าสันนะ แขนของมันนะที่เราเรียกว่าสันนะ เอาไปเทียบกับฐานของมัน สันนี้ก็ต้องคู่กับฐานนี้ ฐานอาจจะติดอยู่กับตัวสันนั่นแหละ บี เอ จึงคู่อยู่กับ เอ ดี สัน บี ซี ก็จะคู่อยู่กับฐาน ซี ดี คู่กัน มันจะต่อกันนะมันจะติดกันอยู่ ติดกันอยู่ แล้ว เอ ดี ต่อ ซี ดี เนี่ย โจทย์บอกว่าตรงนี้เป็น สามต่อสอง เอ ดี สามส่วน ซี ดี สองส่วน สามต่อสอง